โอเคครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมดร.มหิศร ร่มผาตินะครับ หรือช้างนะครับ ก็เป็น ผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ บริษัท HG Robotics นะครับ หรือ High Ground นะครับ ผู้ผลิต Tiger Drone นะครับ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณ ท่านรองผู้ว่าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาในงานเปิดตัวศูนย์บริการ แล้วก็จัดจำหน่าย Tiger Drone นะครับ แห่งแรกของเรานะครับ ที่ตั้งขึ้นมาในประเทศไทย แล้วก็ในจังหวัดขอนแก่น นะครับ เรามีความตั้งใจนะครับ ที่จะนำเทคโนโลยีตัวนี้มาตอบโจทย์การใช้งานในพื้นที่นะครับ แล้วก็ สาเหตุหลักเลยนะครับ ที่เราเลือกจังหวัดขอนแก่นเป็นที่แรกเนื่องจากตามที่ท่านรองผู้ว่าได้บอกแล้วก็คือชัยภูมินะครับ และสำคัญคือเรามีความร่วมมือนะครับ อยู่กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ มหาราชมงคลอีสานขอนแก่นนะครับ ทั้งในส่วนของงานวิจัยบุคลากรนะครับ ที่เอามาเป็นทีมและเป็นกำลังหลักสำคัญ ในการพัฒนาในการขายในการดูแล Tiger Drone หลังจากนี้นะครับ เราหวังว่า Tiger Drone นะครับจะมาช่วยตอบโจทย์ความต้องการของการใช้งานในภาคอีสาน แล้วก็เป็นแรงผลักดันสำคัญนะครับ ที่ทำให้น้องๆนิสิตนักศึกษานักเรียนในภูมิภาคนี้ เห็นว่าการที่เราพัฒนาเทคโนโลยีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยสามารถนำมาใช้งานได้จริงนะครับ แล้วนำไปสู่การพัฒนาในขั้นต่อๆไป นะครับ และทำให้เทคโนโลยีของไทยเนี่ยที่เริ่มต้นที่ขอนแก่นเนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ไปทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ไปทั่วโลกต่อไปครับผม
ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหม
ตัว Tiger Drone นะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มมาจาก ความต้องการของเกษตรกรไทย นะครับ ถึงแม้ว่าโอเครูปร่างภายนอกอาจจะดูคล้ายๆเหมือนกับรถยนต์ที่อาจจะต้องมี4ล้อ มอเตอร์ไซค์ที่อาจจะต้องมี2ล้อ แต่จุดแตกต่างเล็กๆน้อยๆที่เหมือนจะเล็กๆน้อยๆในมุมของที่เราเอ๊ะตรงนี้แตกต่างยังไงเนี่ย มันเกิดจากการที่เรามีโอกาสได้ทดสอบกับนาข้าว กับมันสำปะหลัง กับการใช้งานหลากหลายนะครับ ในการพัฒนาตัวโดรน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเรดาร์ ตำแหน่งอุปกรณ์ หัวฉีดเนี่ยมีการปรับแต่งเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานในประเทศไทย และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือตัวซอฟต์แวร์ ที่พัฒนาชื่อ HGMC นะครับ ตัวนี้เราใช้เวลาพัฒนามากกว่า 4 ปี นะครับ ในการที่ เราเริ่มเก็บ feedback จากการเอาไปใช้งานจริง แล้วเราพบว่ารูปแบบของนาบ้านเรานะครับ การที่โดรนบินออกไปแล้วจะต้องกลับมาเปลี่ยนแบต เติมน้ำหรือการทำงานร่วมกันหลาย ๆ ตัวจะทำยังไงให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและใช้งานได้ง่าย รวมถึง เมนูภาษาไทย นะครับ การใช้งานที่ง่ายแล้วก็สะดวก และที่สำคัญคือเรามีระบบการเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์ นะครับ ที่ปฏิบัติตามเงื่อนไข PDPA ของรัฐบาลด้วยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราไปทำงาน ข้อมูลที่เก็บไว้แล้วถูกไหมครับ วันต่อไปเราไปทำงานซ้ำเนี่ยสามารถดึงข้อมูลมาทำงานต่อได้ หรือ ถ้าเป็นทีมที่จะซื้อ Tiger Drone ไปทำเป็นธุรกิจ แทนที่เราจะใช้แค่ตัวเดียวเนี่ยเรายังมีระบบหลังบ้าน ที่จะช่วยให้ตรวจสอบการทำงานของโดรนแต่ละตัว บันทึกการทำงานของพนักงานแต่ละคน เพื่อจะขยายจากการใช้งานส่วนตัว ไปเป็นธุรกิจบริการขนาดเล็กกลางใหญ่ต่อไปนะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่เราออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์พื้นที่เกษตรขนาดใหญ่ของบ้านเรา ครับก็ตัว Tiger Drone นะครับพัฒนาโดยสตาร์ทอัพในประเทศไทยที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะปตท. ปตท. SCG นะครับบริษัทกลุ่มบริษัท True นะครับตรงนี้เนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยมีบุคลากรที่มีความพร้อมนะครับทั้ง ในส่วนของวิศวกรรมการผลิตนะครับการจัดจำหน่าย ต่างๆนะครับเพื่อรองรับตรงนี้ แล้วก็ที่ผมเรียนได้เลยก็คือการที่เราตั้งศูนย์บริการขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะสร้างความมั่นใจว่า 1 ซื้อไปแล้วนะครับมีคนดูแลแน่นอน 100% เราไม่หนีไปไหนนะครับก็หนีไม่ได้ละถูกไหมครับ 2นะครับมีทีมงานช่างมีทีมงานคนดูแลหลังการขายที่ได้รับการเทรน มีอะไรที่เพียงพอตลอดเวลานะครับและที่สำคัญคือราคายุติธรรมแล้วก็เหมาะสมต่อสภาพเศรษฐกิจและการใช้งานในบ้านเรา